เห็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับ มีพานพุ่มเงินพุ่มทองครับถือพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราด้วยครับโอ้โห โอ้โห เป็นการโชว์นะครับนวัตกรรมนางรำนะครับ นางรำประยุกต์นะครับนาเรสเตศรีนาคาม สวยงามโอ้โห สวยท่านการครับ
สวยสวยมากครับ
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับเป็นการประยุกต์การร่ายรำนะครับเสมือนหนึ่งว่ามาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดหรือวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา สวมใส่ผ้าถุงเหมือนเมืองหญิงกล้าย่าโมเลยนะครับ เหมือนมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเลยครับโอ้โห นี่เป็นเท้าบุญเหลือนะครับครับ งดงามมาก นี่เลยครับเท้าบุญเหลือนะครับ เสมือนนึกว่ามาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเลยนะครับโอ้โห ผ้าถุงมันเป็นผ้าถุงลายย่าโมเลยนะครับ โอ้โห ตบมือกันดังครับโอ้โหตบมือเลยครับเป็นการรำโชว์ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่สุดครับวันนี้โอ้โห โอ้โหชื่นชมครับใครเป็น creator เนี่ย
พนมเกศเก้า
โอ้โห
ขอกล่าวชุลีกร
สวยไหมครับท่านครับ
สวยสวยมากครับสวย
สวยภาพฟ้อนเป็นตำ
ออร่าขึ้นมากครับ
จากเสียงหมอลำ
สวย
นายคืนย่อให้ถวายไทย
องค์ลงทรงเข้าเลยนะครับเนี่ยครับ
องค์สมเด็จพระแม่นฟ้า
เพิ่มเสียงขึ้นอีกเลยครับเพิ่มเสียงเลยครับ
แม่นอยู่ดอก เพิ่มเสียงเนาะค่อยๆเสียงมันค่อย มวยนาทอสี เทิดองค์พระกษัตริย์ มีมหา ราชา
ไม่ใช่อายุ 20 กว่านะครับนางรำทุกท่านนะครับ3ขึ้นไปครับ แต่เสมือนว่าออร่าลงองค์ทรงเข้าแล้วคายอ้อลงมาทันทีครับ
ปนมก่อนบอนก้าวย่อไหวก้มปนมก่อนบอนก้าวย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระอุทาขอเทพว่าสถิตทั่วเมืองเมียนอยู่ในแดนสถานทิพย์วิมานนั่งปวงพวงดอกไม้ มาลาย่อยืนขึ้นเสียงก้องฟ้า ก้องฟ้ากระแสต่อสรรเสริญองค์เอกเอินนอพาผู้มินสยาม
สวยไหมแม่ สวยบอ
ราชาวชิโลกรเจ้า หวยเทพข่าวจตุโลกทั้งทีธรณีนาคน้อย นาคน้อยได้มาคำนำดู มายกโมสู่ซอยพระไทยทั่วในกสิณทวนบรบวนบ่มีหอนก่อนยังให้พระพรชัยวอนเจ้าสดุดีบ่เจ้าเนายังอยู่ดี พระองค์นี้ยิ่งใหญ่ไพศาลศิลการพนมกรด้วยพระพรน้อง
ลงตัวมาก เหมือนมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเลยนะครับ
พระเมตตาต่อประชายิ่งใหญ่ พระเมตตาต่อประชายิ่งใหญ่
ท่านกำนันว่าสะพุงเลยอ่ะ
จรชาวไทยน้องสดุดี อยู่เย็นด้วยความสุขีเป็นพระบุญบารมีปกป้องคุ้มครองไทย ร้อยดวงใจของคนไทยทั่วถิ่น ร้อยดวงใจของคนไทยทั่วถิ่นน้อมถวายผู้มินบอก
เป็นเวอร์ชันที่ผมเห็นแล้วสบายตาที่สุด
ขอด้วยที่
หน้าผมเป๊ะ
รักษาสมเด็จองค์ราชา
เต็มที่หน้าผาก
จักรี
แต่งหน้าให้วันนี้ผมชม
บุญนี้ขอให้ลูกเราขอให้สุขเกษมเขาเนายังสูงเนินถึงพระองค์เจ้าบรรเทาอยู่ดีสุขราษฎรบ่มีทุกข์สุขเย็นดอกน้ำ
เต็มสิบไม่หัก
องค์เขตบ้านในสถานพื้นแผ่นห้องใจแน่นถวยไทยใจน้อมยินถวาย คุณพญาไทยให้หลีกเป็นไกลนี้ขอองค์พระผู้มี ให้อยู่ดี บ่มีหอน
ถือว่าเป็นพุทธบูชานะครับแด่องค์หลวงพ่อโพนะครับ และพระอุโบสถนะครับ ของวัดสมศรีเรานะครับโอ้โห ขอบคุณท่านกำนันตำบลบ้านขอนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบล บ้านขอนะครับโดยเฉพาะเจ้าภาพหลักนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกศรีทั้งสองหมู่ครับจากงานดีๆนะครับขอนแก่นเป็นสิ่งเราดีๆมากมายนะครับ ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับโอ้โห องค์ลงทรงเข้าจริงๆครับวันนี้ครับ ตอนยังไม่รำนี่ธรรมดาพอรำปุ๊บนี่เหมือนนางสีดามา อยู่ใน วิญญาณนะ เหมือนคายอ้อเลยครับ โอ้ โอ้ เป็นบุญเนาะคุ้มค่าป่ะครับคุ้มค่าเนาะใช่ไหมครับคุณยายกิจกรรมดีๆแบบนี้คุ้มค่าป่ะครับคุ้มค่าป่ะครับใช่ครับ โอ้โห มาดูมุมนี้สวยงามครับซึ่งสะท้อนความงามถึงพระอุโบสถของวัดสมศรีเรานะครับโอ้โห วันนี้สามารถขึ้นไปกราบนมัสการองค์พระประธานภายในพระอุโบสถได้นะครับเป็นมงคลวัดและเป็นทักษิณาวัดนะครับเป็นกุศลวัดสำหรับทุกท่านที่ได้เดินทางมาที่วัดสมศรีบ้านโคกศรีตำบลบ้านค้อเรานะครับ โอ้โห งามมากครับ องค์ลงทรงเข้าคายอ้อลงมาทันที แม่นบ่ย่ายงามบ่ย่าย ครั้งแรกบ่ สมศักดิ์ศรีเชื่อเทมนาเรสเกสีนาม โอ้ โอ้โห เสมือนหนึ่งว่านะครับ ผมมโนนะครับ คิดว่าเอานางรำมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาครับ สวัสดี โอ้โห